สวัสดีครับวันนี้ผมจะพามาดู รถโบราณอีกหนึ่งรุ่นนะครับนี่หาดูยาก เป็นรถ SUZUKI F เจ็ดสิบ นะครับ สภาพ ไม่ค่อยเห็นมากนะครับ ภาพเดิมๆ นี่สีเดิมๆครับ ของเดิมครบๆอันนี้เป็นหายากมากนะครับบางตบ ดูไฟยังครบอยู่ นะครับเดี๋ยวผมพามาดูใกล้ๆครับ นี่เลยครับสภาพ ถ่ายเก็บไว้เป็น เป็นข้อมูลนะครับ รถสภาพนี้หายากแล้วครับ สีเดิมๆโรงงานครับสติ๊กเกอร์นี่เดิมๆเลยครับ คน คนแก่ใช้มานะครับแล้วก็เก็บยาว เก็บยาวมาเลยครับ ดูครับ ถ่ายเป็นวิทยาทานนะครับว่า Suzuki F เจ็ดสิบ สภาพเดิมๆเป็นแบบนี้ครับ สภาพเดิมไม่ได้บิ้วไม่ได้อะไรครับจากโรงงาน สติ๊กเกอร์เดิมๆ รถยังสตาร์ทติดขี่ได้นะครับแต่ก็จะ ก็คงไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนรถใหม่นะครับ ก็ตามกาลเวลาครับ ดูไฟเลี้ยวยังเดิมๆครับ บังลม บังโซ่ยังอยู่ครบ ให้ดูรายละเอียดนะครับของรถ ว่ารถ สภาพเดิมๆเป็นยังไงนะครับ เผื่อวันหลังอาจจะไม่มีให้เห็นแล้วนะครับสภาพนี้ นี่ไฟ ทรงเหมือนเวสป้า เลยนะครับเนี่ย ไฟลงไฟหรี่ สภาพแบบนี้หายากแล้วครับ ไม่ได้บิ้วสภาพเดิมๆ กระจก Made in Japan ครับ กระจกเดิมๆ เก็บไว้เป็นข้อมูลนะครับ เผื่อเป็นประโยชน์กับ ท่านที่กำลังปั้นอยู่นะครับ ถังน้ำมันเดิมๆเลยครับ ก๊อกนี่ก๊อกน้ำมันเป็นแบบเวกคัมนะครับเนี่ย แต่ที่บิดนี่น่าจะพังไปแล้ว อืม นี่เป็นคาบูนะครับ คาบูจะอยู่ในนี้นะครับใน ฝาข้าง แต่เบาะนี่ไม่ใช่เบาะเดิมนะครับ เป็นเบาะของ เอฟ อาร์ แปดสิบ ครับ ไฟเลี้ยวไม่ใช่ครับ ท่อก็ไม่ใช่ครับท่อ คอเป็นคอเดิมครับแต่ น่าจะผุแล้วก็มีการเสริมเติมแต่งมาครับ เอฟ เจ็ดสิบ สภาพเดิมๆทรงแบบโบราณมากอะ ให้ดูสภาพความสมบูรณ์ครับ สตาร์ทติดขี่ได้ เครื่องยังค่อนข้างดีครับ ไฟเลี้ยวไม่ใช่ของเดิมนะครับไฟเลี้ยว นี่ สภาพ เบาะ เป็นแบบนี้ครับ สีเดิมๆแห้งๆ จอดมานานมากเป็นเกือบยี่สิบปี ดูไหม สภาพ เอฟ เจ็ดสิบ สภาพเดิมๆ ใครมี ติดต่อมาได้นะครับ รับซื้อครับ สภาพเดิมๆแห้งๆแบบนี้ จอดใต้ถุนบ้านจอดเล้าไก่ ทักแชทมาได้เลยครับ ดีกว่าปล่อยให้ผุพังไปครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงกันครับ อาจจะติดยากนิดหน่อยนะครับ สตาร์ททีเดียวติดเลยครับ โอเคนะครับ ใครชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ จ่าแจ็คพากินพาเที่ยวเลยนะครับ อันนี้เก็บไว้เป็นข้อมูลครับ รถหาดูยากนะครับ เก็บไว้เป็นข้อมูลเผื่อวิทยาทานนะครับ เผื่อใครจะเก็บรายละเอียดในการ ในการบูรณะรถนะเผื่อมีครับ โอเคนะครับ